เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะขวัญใจแฟนบอลของทีมเราอย่างทางวัตรุเอ็นโดมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นกันก่อนเลย เมื่อเขาเพิ่งย้ายจากทางม้าขาวสตุตการ์ดมาอยู่กับทีมของเราย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วได้สนนราคาสุดถูกเพียงแค่ สิบหก ล้านปอนด์ซึ่งในตอนแรกที่สโมสรเซ็นสัญญากับเขาก็ถูกแฟนบอลของทีมเราเองออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเนื่องด้วยอายุอานามของเขาที่ก็เข้าหลัก สามสิบ ปีแถมยังไม่ใช่นักเตะที่มีชื่อเสียงเป็นวงกว้าง แต่สุดท้ายเขาก็สามารถเอาชนะใจทุกคนได้จากผลงานในสนามและกลายมาเป็นแกนหลักสำคัญให้กับทีมของทางเยอร์เกนคล็อปป์ได้สำเร็จอีกด้วย ทว่าเมื่อมันเกิดการเปลี่ยนแปลงกุนซือมาเป็นตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเอนโดก็ต้องตกอันดับตัวเลือกภายในทีมอย่างชัดเจน เมื่อเขาไม่ใช่นักเตะในสไตล์ที่ทางนายใหญ่ดัชแมนชื่นชอบจึงตกเป็นเพียงตัวสำรองอดทนในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางคอตออฟไซด์สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอสำหรับการปล่อยตัวเขาในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้และมีการตั้งสนนราคาของเขาเอาไว้ที่ตัวเลขเพียงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สิบสองจุดห้า ถึง สิบหกจุดเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้น นั่นหมายความว่าแม้ทางลิเวอร์พูลจะพร้อมปล่อยตัวเขาแต่สโมสรเองก็ต้องการที่จะได้ค่าตัวของเขาใกล้เคียงกับระดับที่เราจ่ายออกไปในการซื้อตัวเขามาร่วมทีมเมื่อหนึ่งปีก่อน นั่นจึงทำให้มันมีหลากหลายสโมสรในเวทีพรีเมียร์ลีกที่พร้อมจะอ้าแขนรับเขาไปใช้งานต่อไม่ว่าจะเป็นทางอิปสวิชทาวน์ฟูแล่มและทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ตามลำดับหลังจากทางตัวของเอนโดเองก็พิสูจน์ตัวเองให้เห็นมาแล้วว่าเขามีความสามารถมากเพียงพอที่จะลงเล่นในเวทีใหญ่ของโลกอย่างการแข่งขันพรีเมียร์ลีกได้อย่างสบาย ไหนๆก็ฟังความคืบหน้าจากทางฝั่งของสื่อในประเทศอังกฤษกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงจะเกาะติดเรื่องราวของทางวาตารุเอนโดอีกเช่นเดียวกันแต่ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการอัปเดตข่าวสารจากทางสื่อของฝั่งประเทศอิตาลีกันบ้าง เมื่อทางอินเตอร์ไลฟ์สื่อท้องถิ่นจากแดนรองเท้าบูทก็มีการตีข่าวใหญ่ในประเด็นนี้ออกมาสมทบด้วยเช่นเดียวกันในช่วงเช้าวันนี้เลยว่านอกจากบรรดาสโมสรในพรีเมียร์ลีกดังกล่าวข้างต้นที่มีการแสดงความสนใจในตัวของดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้เข้ามาแล้วแม้แต่ทีมยักษ์ใหญ่ของคลังเกาโชเซเรียอาอย่างทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานซึ่งก็เป็นแชมป์เก่าของพวกเขาในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วอีกด้วยก็อยากจะได้ลายเซ็นของทางเอนโดไปครอบครองเหมือนกัน ทั้งนี้ทีมของทางซิโมเน่อินซากิมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่านี่จะเป็นการเสริมทัพที่แสนจะคุ้มค่าของพวกเขาทั้งในเรื่องของประสบการณ์ที่จะได้จากตัวของนักเตะและรวมไปถึงความสามารถในสนามของเขาด้วย ในอดีตที่ผ่านมาทางเนรัสซูรี่เองก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาไม่หวั่นเกรงเลยกับการต้องใช้นักเตะเอเชียหลังจากก็เคยใช้งานทางยูโตะนากาโตโมะอดีตแบ็กทีมชาติญี่ปุ่นที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันระหว่างที่ค้าแข้งในถิ่นซานซีโร่สเตเดียม ด้วยเหตุนี้จึงทำให้พวกเขามั่นใจในปรัชญาการเล่นของนักเตะจากแดนอาทิตย์อุทัยและก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่สนับสนุนให้อินเตอร์พร้อมที่จะกระโดดเข้าร่วมวงในการแย่งชิงลายเซ็นของเอนโดในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้ตัวเลขค่าเหนื่อยที่เขาได้รับในปัจจุบันกับทางลิเวอร์พูลซึ่งก็สุดถูกเพียงแค่ ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้ทางอินเตอร์สนใจในดีลนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะต้องยอมรับความเป็นจริงกันเลยว่าทีมจากประเทศอิตาลีนั้นไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเหมือนทีมในประเทศอังกฤษดังนั้นการที่พวกเขาจะคัดสรรนักเตะแต่ละคนจึงต้องมีความละเอียดรอบคอบมากกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเงิน ทั้งในแง่ของค่าตัวที่จะต้องไม่สูงจนเกินไปค่าเหนื่อยก็ต้องอยู่ในระดับที่มีความเหมาะสมและฝีเท้าของนักเตะเองก็ต้องตอบโจทย์ด้วยซึ่งเอนโดนั้นก็ตรงกับความต้องการในทุกข้อของพวกเขา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของทีมเราอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง เมื่อเขากำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้และการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ก็ไม่มีความคืบหน้าทำให้ทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดพยายามจะทำตัวเป็นตายอยู่ที่หวังจะคว้าชิ้นปลามันไปครองในการพรากตัวเขาไปรวมทีม ล่าสุดทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราเองก็มีการขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันนี้ออกมาเลยว่าเรอัลมาดริดได้เริ่มใช้ศาสตร์มืดในการไล่ล่าตัวทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่พวกเขามักจะแสดงให้เห็นมาโดยตลอดในการไล่ล่านักเตะเป้าหมายที่พวกเขาต้องการเหมือนที่แสดงให้เห็นออกมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อพวกเขาเริ่มจากการใช้นักเตะภายในทีมมาปั่นหัวแข้งเป้าหมายหรือชักชวนให้ย้ายไปอยู่ด้วยกันซึ่งในเคสนี้ก็คือทางจูดเบลลิงแฮมที่สถานการณ์มันประจวบเหมาะลงตัวพอดีกับการที่ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และเบลลิงแฮมนั้นจะต้องเดินทางไปเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมให้กับทีมชาติอังกฤษในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ โดยเหตุนี้ตัวของทางเบลลิงแฮมจึงได้ใช้โอกาสดังกล่าวข้างต้นในการทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ด้วยการเข้าไปซ่อนตัวอยู่หลังการ์ดอวยพรวันเกิดขนาดยักษ์ก่อนที่จะออกมาสร้างความประหลาดใจให้กับเพื่อนสนิทของเขารายนี้ ทั้งนี้นอกเหนือจากการใช้งานคนใกล้ชิดมาเกลี้ยกล่อมด้วยวาจาและใช้ความสนิทชิดเชื้อเหล่านั้นแล้วทางเอโคก็ยังมีการแฉต่อไปอีกด้วยว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเรื่องถนัดของเรอัลมาดริดเลยก็คือการใช้สื่อออกมาประโคมข่าวแบบรายวันเหมือนที่เราก็ได้เห็นกันมาแล้วกับกรณีของทางคริยงเอ็มปาเป้จนพวกเขาได้ตัวนักเตะในที่สุด เหตุการณ์แบบเดียวกันนี้ก็กำลังเกิดขึ้นกับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ทางเอ็กโคชี้ให้เห็นเลยว่ามันคือศาสตร์มืดหรือการดำเนินการอย่างไม่ตรงไปตรงมาของเรอัลมาดริดนั่นเอง เมื่อฟังเรื่องราวความสนใจจากทางเรอัลมาดริดกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาอัปเดตจุดยืนของทางลิเวอร์พูลในเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กันบ้าง หลังจากเมื่อวานนี้ทางสื่อของฝั่งประเทศสเปนเองก็มีการโหมข่าวนี้ขึ้นมาอีกครั้งว่าเรอัลมาดริดอาจจะเร่งสถานการณ์ให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นจากเดิมที่พวกเขาตั้งใจจะเซ็นสัญญากับนักเตะในช่วงซัมเมอร์แต่จะมีการขยับขึ้นมาเป็นในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลย สาเหตุหลักก็เป็นการที่พวกเขาต้องเสียทางดาเนียลกาบาเคาแบ็คขวาตัวเก่งที่ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดจนต้องพักยาวตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาล นั่นจึงทำให้ทางเรอัลมาดริดเบนเป้าหมายมาหาที่ตัวของทางเทรนต์ในทันทีแต่ก็ไม่วายพยายามที่จะกดค่าตัวของเขาลงมาอย่างมีนัยสำคัญโดยอาศัยสถานการณ์ในเรื่องสัญญาของเขาที่เมื่อเข้าสู่ช่วงปีใหม่เจ้าตัวก็จะเหลือข้อผูกมัดกับทางลิเวอร์พูลอีกแค่เพียงหกเดือนและจะเป็นตอนที่เขายังสามารถเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในต่างแดนได้อย่างอิสระอีกด้วย ด้วยเงื่อนไขทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้จึงเอื้อให้เรอัลมาดริดมาบีบทางลิเวอร์พูลของเราได้ แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ไม่ได้ยี่หละกับสถานการณ์นี้และมีการแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าพวกเขาปิดตายโอกาสในการย้ายทีมของเทรนต์ในช่วงเดือนมกราคมนี้เพราะการย้ายทีมในช่วงกลางฤดูกาลย่อมที่จะส่งผลกระทบโดยตรงในการไล่ล่าความสำเร็จของทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตและรวมถึงการคว้าแชมป์ในทุกรายการของพวกเขาด้วย ดังนั้นการที่เราจะขายเขาได้เงินกลับมาเพียงเล็กน้อยย่อมจะเทียบไม่ได้เลยกับโอกาสในการประสบความสำเร็จในสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่มากกว่าแม้ว่ามันอาจจะต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงในการอาจจะต้องเสียนักเตะไปแบบไม่ได้อะไรเลยหากถึงตอนที่เขาหมดสัญญาก็ตามที ดังนั้นไม่ว่าสุดท้ายแล้วเทรนต์จะต่อสัญญาออกไปหรือไม่แต่การย้ายทีมของเขาจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง เมื่อเขาออกมาเจิมก่อนเกมนัดที่เรามีคิวเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเชลซีเลยว่าถึงแม้โคลพาเมอร์จะกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงแต่ก็จะถูกจับตายในการบุกมาเยือนที่สนามแห่งนี้ ผมคิดมาเสมอเลยนะว่าแอนฟิลด์เป็นสนามที่หาพื้นที่ว่างได้ยากที่สุดแล้วเนวิลกล่าว คุณดูแนวทางการเล่นของโคลพาเมอร์สิเขาดูเหมือนว่าจะมีเวลากับลูกฟุตบอลอยู่เสมอมันน่าสนใจว่าเขาจะทำแบบนั้นได้อย่างไรที่แอนฟิลด์และลิเวอร์พูลมีแผนจะรับมือกับเขาแบบไหน พวกเขาจะเล่นลูกหนักใส่เขาและคอยทดสอบเขาอยู่ตลอดมันจะไม่มีการปล่อยให้เขาได้เล่นอย่างสบายๆหรอกนะ แอนฟิลด์เป็นสถานที่ที่คุณมาเล่นด้วยยากที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแฟนบอลที่คอยกดดันคุณและยังมีบรรยากาศในสนามอีก ผมจำได้เลยตอนสมัยที่ผมยังเป็นนักเตะและต้องบุกมาเยือนที่แอนฟิลด์ผมคิดมาเสมอเลยว่านี่มันคือสนามที่มาเยือนได้ยากที่สุดแล้ว แล้วผมก็คิดว่าสำหรับเชลซีภายใต้การทำทีมของเอนโซมาเรสกานี่จะกลายมาเป็นความท้าทายอย่างแท้จริงมันน่าสนใจว่าพวกเขาจะรับมือได้อย่างไร แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ